คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
มาครับผมนะฮะเดี๋ยวมาขอแก้ตัวหน่อยกับเกม Wild Bandito นะครับผมนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วกับแอดเก้านะฮะในช่องสล็อตพาเพลินนะฮะเดี๋ยวขอแก้ตัวเกมนี้หน่อยตอนไลฟ์สดผมจัดมันไม่ได้ ขอแก้ตัวหน่อยขอแก้ตัวหน่อยมันก็จ่ายนะตอนไลฟ์สดมันจ่ายนะครับแล้วเข้าฟรีบ่อยด้วยแต่มันไม่จ่ายผม เข้าฟรีอ่ะ ผมมาขอแก้ตัวมันหน่อย คืออันนี้คือได้มันเลิกได้ไงคือได้มันเลิกได้ไงเข้าใจไหม เข้ามาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะกดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วจ่ายมาสวย ปึ๊บเข้าไปปึ๊บเข้าไป โอ้โห ไม่จ่ายเหรอ จะหมดแล้วนะ ในไลฟ์ก็เล่นกู อันนี้ก็จะเล่นผมอีกเหรอเนี่ยโอ้โห จะเล่นตลอดไม่ได้นะนี่ ในไลฟ์ก็โดนนอกไลฟ์ก็โดนโอ้โหตายผม แย่เลยแบบนี้แย่เลย แย่เลย เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะเหลือพันเดียวเนี่ย นี่เหลือพันเดียวเนี่ยโหตายดิ ห้าสิบเลยให้หมดหมดไป หมดก็หมดหมดไป หมดหมดไปเออมาเอ้ยมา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 โอ้โหมาเป็นห้าสิบก็ไม่บอก โอ้โห เอาสั่นเลย โอ้โห เจหนึ่งนี่โอ้โหเจหนึ่งก็มา มาเฉยครับเป็นห้าสิบมาเฉยโอ้ยรอดตายควายขิดเลยเนี่ย เส้นยาแดงผ่าแปดเอาเข้าฟรีเป็นห้าสิบ จ๊อกจ๊อกครับผม เข้าฟรีเป็นห้าสิบเฉยเอา มาเว้ยเอาเว้ย ไหนๆเข้าฟรีเป็นห้าสิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน ตุ้มเข้าไป โอ้โห ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ตุ้มเข้าไป โอ้ย มาสวย ขึ้นเข้าไปเออเจมา โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหลืออีกห้ารอบเหลืออีกห้ารอบ เหลืออีกห้ารอบหมุน เอาเว้ย เอาเว้ย ไอ้แต่เข้าฟรีก็จ่ายดีนะพันหนึ่งก็โอเคอยู่ เดี๋ยวได้ผมรีบเลิกเลยอ่ะ เออ ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ แล้วผมต้องเอาไปคืนให้ได้อ่ะทำผมหน้าแตกในกลางไลฟ์นะมันทำผมหน้าแตกกลางไลฟ์ไว้ ก็ต้องเล่นมาหน่อยเล่นมาให้แบบว่า ให้จังหนับอ่ะต้องเล่นให้จังหนับอ่ะไม่งั้น ไอ้เหี้ยผมว่าไอ้เก้าเลยนะฮะไอ้เก้าเก้านิ้ว เรียบร้อยมั้ง เรียบร้อยมั้งแบบนี้ เฮ้ยจ่ายหน่อยดิเฮ้ย เรียบร้อยนู่นผมอีกแล้วมั้ง เอาค่าฟรีเจ็ดร้อยเอาละครับผม ฟรีเดียวฟรีท้ายพอ ต้องจ่ายต้องจ่ายเท่านั้นต้องจ่ายเท่านั้นอ่ะ จ่ายก็เลิกไม่จ่ายก็เลิกครับ กำไรนิดหน่อย ต้องบอกว่าเอา อุ้ยดอกนี้เข้าไปเอาแล้วเอาแล้วครับผมกำไรสี่พันแล้วห้าพันแล้วกำไรผมมาแล้ว มาแล้วครับผม อุ้ยเคมาสวยเคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่งโอ้โหเคหนึ่งไม่มา โอ้ยเคหนึ่งแม่งไม่มาเมื่อกี้นี้ ที่อยากได้คือเคหนึ่งเลยนะเมื่อกี้เนี้ย ทำให้ไม้ผมมาทำไงได้อะ เอาสั่นอีกแล้วโอ้โห อย่าสั่นบ่อยดิ สั่นบ่อยได้เกมเปลี่ยน สั่นบ่อยได้เกมเปลี่ยนครับ มันจะแตกเว้ย แต่แตกบ่อยเป็นอะไรที่โอเค แต่แตกนะคือโอเคโอ้โหดอกนี้เข้าไป โอ้ย รางวัลเมกาสี่พันเก้าร้อยสิบบาท แจม ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมากเลยจ่ายแบบนี้ไม่ต้องพูดมากเลย ไม่ต้องพูดมากเลยครับจ่ายแบบนี้ จ่ายดีจ่ายสวย จ่ายสวยด้วยกระเช้าไว้ก่อน เออโอเคสำหรับวันนี้นะผมนะฮะ จบสวยๆครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะฮะมีแน่ๆเอ้ยหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้าบาทนะฮะสวยๆเลยกำไรโอ้โหกำไรหมื่นสี่อ่ะสำหรับวันนี้ก็โอเคนะฮะใครอยากจะตามไปเลยใต้คอมเมนต์บ๊ายบาย